สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เช้านี้มาใส่ปุ๋ยข้าวโพด ใส่มูลไก่ใส่ขี้ไก่นะคะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมทั้งเอาดินเข้าโคน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยมาเก็บงานอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เสร็จไปเป็นที่ก็ไม่เรียบร้อยนะคะ <laughs> อันนี้คือเราเอาดินเข้าแค่สองฝั่งของร่องนะคะ ก็คือหนึ่งร่องเนี่ยจะได้เข้าแค่ฝั่งเดียวก่อน อีกฝั่งหนึ่งเรายังไม่ได้เข้า ซึ่งก็รอดูผลก่อนว่าเป็นยังไง ถ้าคิดว่าเท่านี้จะไม่ล้มนะคะ เราก็จะเท่านี้ก็จะเข้าไว้แค่เท่านี้ค่ะ ก็คือว่าร่องข้าวโพดของเราอะนะคะ เราจะทำเป็นร่องคู่ค่ะ ก็อย่างเนี้ยนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องกลางระหว่างหนึ่งคู่นะคะ แต่พอดีว่าคู่ริมนั่นเม็ดหมดก่อนนะคะ ก็เลยมาไม่ตลอดนะคะ อยู่แค่ตรงนู้นค่ะ <laughs> พอดีเม็ดที่ปลูกหมดซะก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นระหว่างหนึ่งคู่นะคะ ร่องกลางระหว่างคู่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร่องที่คู่กันนะคะ ก็คือจะใกล้กันนิดนึง ก็ปลูกเป็นคู่ มันก็ทำให้เราได้พื้นที่ปลูกเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระหว่างคู่อีกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมาอีกคู่นึง แต่พอดีอยู่ใกล้ต้นมะม่วงนะคะ ก็เลยล่นให้เขาออกห่างไปหน่อยนึง ร่องเขาก็เลยจะไปอยู่ระหว่างตรงนู้นนะคะ เช้านี้ก็พอดีนะคะ ทำเสร็จก็เริ่มมีแดด ตอนเช้าออกมาตอนแรกก็ยังไม่มีแดดนะคะ ไม่เช่นนั้นเราก็จะ <laughs> น่าจะทำไม่เสร็จ เพราะว่าแดดร้อนนะคะ แต่เมื่อเช้านี้ก็คือมาทำพร้อมกันกับน้องค่ะ น้องว่างก็เลยมาทำด้วยกัน แล้วเราก็จะมีให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ สังเกตว่า ยอดของข้าวโพดเราใบเขาจะเริ่มมีอาการลักษณะแหลมๆแล้วนะคะ ใบเขาจะแหลมๆขึ้นอย่างเงี้ย ก็คือว่าเขาใกล้ที่จะออกดอกแล้วค่ะ อีกไม่นานเราก็จะได้เห็นดอกข้าวโพดแล้วนะคะ ต้นนี้ ยอดนี้มีตัวน้อยๆอยู่ที่ยอด ก็ไม่แน่ใจว่าตายหรือยัง ตายแล้วค่ะ <laughs> ถ้าเกิดยังไม่ตายนี่ต้องได้เอายามาหยอดอีกแน่ พอดีเขาตายแล้ว แต่ก็คิดว่าน่าจะต้องได้หยอดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่ข้าวโพดจะเป็นดอก ไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวฝักจะโดนหนอนกินมากมาย ก็เดี๋ยวต้องสังเกตอีกสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็คงจะต้องได้มาหยอดอีกสักครั้งหนึ่งนี่นะคะ วันนี้ก็ให้ชมต้นข้าวโพดสวยๆงามๆนะคะ พร้อมกับฟังประนอม <laughs> พูดไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ตอนแรกจะไปถ่ายทางฝั่งนู้นมาก็รู้สึกว่ามันย้อนแสงนะคะ ก็เลยต้องเดินมาถ่ายทางหัวนี้ ก็รู้สึกว่าโอเคดูดีหน่อย ภาพคมชัด ถ้าไปถ่ายทางหัวนู้นมาก็จะย้อนแสงสักนิดนึง ภาพก็จะไม่ค่อยสวยเท่าที่ควร มีผีเสื้อมาบินอีกแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะมาวางไข่ด้วยหรือเปล่า นี่ค่ะ ซูมให้ดูนะคะ จะเข้าไปใกล้ก็กลัวเดี๋ยวเขาบินไป จะมองไม่ทันเห็นความสวยงามก็มีอันตรายสำหรับเรา จริงๆแล้วชอบค่ะ ผีเสื้อมีแต่ผีเสื้อสวยๆ จะตัวเล็กตัวใหญ่ ก็สวยทุกตัว แต่เขาจะมาทิ้งทายาทเอาไว้ทำลายข้าวของของเรานะคะ เจออีกหนึ่งตัวอีกแล้วมองเห็นไหมเอ่ย หามุมก่อน อ๋อ แมลงวันมาตอมแสดงว่าตายแล้ว <laughs> ใช่ไหม ตายแล้วใช่ไหม ถ้ายังไม่ตายเราก็จะทำให้ตาย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตายแล้วหรือยัง เนี่ยค่ะ นี่ก็มีอีกหนึ่งตัว โอ้ย ดวงอาทิตย์ส่องกระจกหน้ากล้อง ไหนอะไหนอะ มองเห็นไหมมองเห็นไหม นี่ค่ะ อ๋อ อันนู้นตัวที่เราบี้ไปเมื่อกี้ เดี๋ยวหามุมก่อน อันนี้นี่ค่ะ ตัวน้อยๆเองค่ะเนี่ย แสดงว่า ของเราก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าที่ควรนะเนี่ย ต้องได้มาซ้ำอีกรอบแน่นอน ไม่เช่นนั้นฝักข้าวโพดเราจะไม่สวยเลย ก็มีที่เขาตายแล้วแน่นอน แล้วก็ยังมีที่แบบว่า อาจจะยังไม่สิ้นใจ <laughs> ตัวเล็กๆขึ้นมาอยู่บนยอดเยอะเลยนี่ ตรงนี้ก็เจอ นี่นะคะ หามุมให้เวียนหัวหรือเปล่า แวบ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็มีอีก ตัวเล็กๆ มาถ่ายทางนี้ก็ไม่ดีนะเนี่ย ดวงอาทิตย์ พอดวงอาทิตย์โดนหน้าจอเรานี่ก็คือว่าแสบลูกตากันเลยทีเดียว แสงสะท้อน <laughs> เราถอยภาพกลับ ถึงที่สุดแล้วหรือยังอ๋อยัง ถึงที่สุดแล้ว ต่ำสุดแล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มารับชมคลิปจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ เพื่อนใหม่ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามให้ประนอมด้วย ขอทุกท่านจงมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ประสบความสำเร็จกับทุกๆงานนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ